ฮัลโหลฮัลโหลโลเทสนะคะลูกค้า มาหวัดดีกันยามเช้าๆนะคะ วันนี้เรามานำเสนอ ไม้เครื่องนะคะ ลูกค้านี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม้เครื่องซึ่งเป็น ไม้ยางนะคะ ลูกค้าแต่ความสวยงามของเขาเนี่ยโอ้โห เรียกว่าสวยมากนะคะ ลูกค้าดู2 นิ้วครึ่งนะคะ ความหนานะคะ แล้วก็2 นิ้วนะคะ2 นิ้วครึ่งแล้วก็2 นิ้วนะคะ ความยาว มากันเลยนะคะ หน้า6อยู่ที่19 ศอกอะลูกค้า นะคะโอ้โห19 ศอกปาเข้าไปเท่าไหร่9 เมตรครึ่งนะคะ ลูกค้านะ19 ศอกคือ9 เมตรครึ่งนะคะ16 ศอกก็8 เมตรนะคะ ลูกค้านะโอ้โห14 ศอก7 เมตรเข้าไปแล้วนะคะ ลูกค้านี่คือความยาวของไม้ยางสวยๆเลยนะคะ ความหนาตั้งแต่2 นิ้วครึ่งถึง2 นิ้วนะคะ แล้วก็3 เซนนะคะ ข้างบนจะเป็น3 เซนนะคะ ยาว8นะคะ ยาว8 ศอก7 ศอก แล้วก็มี6 ศอกนะคะ ลูกค้านะคะ ไม้ยางชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า นิชาลื้อมาไม่มีปวกเลยนะคะ ลูกค้า ชุดนี้ดูหน้าเต็มนะคะ หน้าเขาจะเต็มแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มามีตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ลูกค้า มีอีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นไม้รวมนะคะ ซึ่งนิชาจะขาย ราคาเดียวกันไปเลยนะคะ ลูกค้า มีอยู่นิดหน่อยนะคะ รวมกันไปเลยเนาะ ไอตัว2 นิ้วกับ2 นิ้วครึ่ง แล้วก็2 นิ้วนะคะ อันนี้เราจะขายกันอยู่ที่ศอกละ50 บาทนะคะ ลูกค้า ศอกละ50 บาทนะคะ แล้วก็อีกชุดธรรมดา3 เซนนี่ นิชาจะขายอยู่ที่ศอกละ40นะคะ ลูกค้า ไม้ยางสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดโปรกันนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้คิดประเด็นนั้นนะคะ โอ้ยยังไม่ได้คิดว่ามีเท่าไหร่เลยเนาะ เดี๋ยวนิชาจะไปคิดแล้วก็ ส่งราคาถูกๆเหมาถูกๆให้แล้วกันนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดโปรกันนะคะ ลูกค้านะ